วันนี้เราก็จะเอาของมาส่งนะครับ อุปกรณ์ถ่ายทำที่เก็บไว้กับเรานะครับ เอามาส่งที่ ม.กรุงเทพนะครับ จุดแรก แล้วก็จะเอาไปส่งที่ม.จุฬาอีกจุดนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางก็จะมีแวะรับของอีกครับ ในการสี่วัน ทำงานเสร็จก็รับส่วนที่เหลือนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า
ตรงไปตลอดโดยไม่หยุดทางคู่ขนาน
เดี๋ยวเราจะแวะเอาของ แถวๆข้างทางนี้ก่อนนะครับ เขาฝากเขาเข้าไปด้วย ก็ถือว่าเป็นบริการเสริมของเราก็ว่ากันไป
สองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
สองร้อยเมตรอยู่ไหน ร้อยครับ เดี๋ยวมาส่งในม.กรุงเทพอีกที ไปสามจุดวันนี้
คณะอะไรนะ
คณะอะไรอะ ฟิล์มอะไรเนี่ย
อ๋อ
อืมอืมอืมรปภ
รถสองฝั่ง
เข้ามาในมอแล้วครับ โอเคเขาก็ให้เขียนเอกสาร ด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงอยู่ในวิกฤตโรคระบาดอยู่ ต้องควบคุมเป็นพิเศษไม่มีเรียนไทยเลย ช่วงนี้ก็น่าจะปิดเทอมอยู่นะครับ หรือว่าเขาหยุดชั่วคราวก็ไม่รู้นะครับ เงียบสงบเหลือเกิน น่าจะพามาดูสาวๆสักหน่อย
วันเสาร์หรือเปล่าวันนี้
เออว่ะวันเสาร์อะ ลืมแล้วครับ จุดหมายที่เราจะลงของนะครับ อาคาร ข้างหน้าขวามือนี่เองนะครับ เป็นตึกอะไรนะ ดิจิตอลทัศน์และศิลปะภาพยนตร์ หรือว่าคณะฟิล์มนะครับ เราไปเข้าข้างหลังนะครับ แล้วก็ถอยรถเข้ามาในตัวอาคาร
ไม่มี
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะขี่เข้าไปในอาคารเลยนะครับ กับรถข้างในอ่ะ นี่ก็เป็นสตูดิโอคล้ายๆเวิร์คพอยต์ ตัวใหญ่ แบบถ่ายทำลงทำหนังทำรายการอะไร พอละ แล้ว นี่ครับ นี่น่าจะเป็นห้อง ดูหนังอะไรเงี้ยนี่ครับ ไทยบ้านเดอะซีรีส์ ไปอะไร โปสเตอร์หนัง ก็พารีวิวในมอกรุงเทพครับที่นั่งที่นั่ง ใครอยากมาเรียนที่นี่อะไรเงี้ย ไปอีกสองจุดครับ ไปที่ไหนนะ จุดแรกก่อน
อ่าจุดแรกอะไรวะ
อีก
สายลมอพาร์ตเมนต์
เอ่อ เอ่อแถว
เขตพญาไท
เอ่อ จะไปส่งที่แถวพญาไทก่อน
อีก
โอเค
แล้วก็ไปมอจุฬาอีกทีหนึ่ง
มอจุฬา สามจุด ไปรับของอีกจุดหนึ่ง แล้วก็รวมเป็นสี่จุดวันนี้ที่ไป
ใช้สองช่องทางขวา
เพราะมือนี้น่าจะเป็นสวนลุมวะ
ขวาเข้าสู่ถนนหน้าบ้าน
อืม
เนี่ย
ไม่เป็นซอย
เคยมาก่อนเคยมานั่งเล่นอยู่
ขับต่อไปบนถนน
เสาร์อาทิตย์แหละคนหลาย
หน้าบ้าน
สวนลุม
แยก เอ ที เอ็ม ยูไนเต็ดโอเวอร์ซีสแบงก์ไทย พี แอล ซี ทางด้านซ้ายมายังซอยพหลโยธิน
นี่เจ้พหลโยธินแปดนี่วะ
แปด ซอยสายลม
แล้วก็จะเข้าไปที่ซอยสายลมนะครับ สายลมแสงแดดแล้วก็สองเราไปส่งของกัน
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ไป
นั่นบ่ที่มันเป็นตัวหนังสืออยู่ข้างบน สายลมวะ
ไม่รู้ เออสายลมอพาร์ตเมนต์
นะ ส่งของอีกจุดนะครับ สายลมอพาร์ตเมนต์ นี่ก็เป็นพวก อุปกรณ์ในการประกอบฉากการแสดงนะครับ เนี่ยพัดลมโบราณอะไรวิทยุสมัยเก่าอะไรพวกนี้ พวกผ้าพวกหนังสืออะไรเก่าๆไปประกอบ แป๊บนึงมีแท็กซี่มา เข้าไปก่อนก็ได้ แมนอยู่รออยู่ ครับส่งอีกจุดจุดสุดท้ายก็จะเสร็จภารกิจวันนี้แล้ว จุดสุดท้ายจะอยู่ที่ม.จุฬานะครับ ตึกอะไรวะนะตึกจะพังหรือเปล่า เหมือนในเกมต่อตึกอะ จะถึงแล้วครับจุฬาอยู่ฝั่งขวามือนี่เองนะครับ เร็วรถของเขานะ อ๋อมันอยู่ด้านล่างที่เขา มันตัวเต้
บอกไม่ต้อง
โมแข่งขันหรอก
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยบัณฑิตวิทยาลัย
ตาม จี พี เอส ไปว่าเต้ เป๊ะเยอะแล้วแม่นบ่
อืม
ไปตามซอยบัณฑิตวิทยาลัยเข้าสู่ซอยบัณฑิตวิทยาลัยแยกหนึ่งแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยบัณฑิตวิทยาลัยแยกหนึ่ง
ตอนเอซอมซ่าใหญ่นี่ส่ง นี่เนาะ ดูล้มเลื่อนเดียวตรงนี้
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอย
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที
เลี้ยวซ้าย
ครับของสามสี่ชิ้น ลองแป๊บเดียวก็เสร็จ โอ้ยต้นอันนี้สวยดีเป็นต้นไทรแล้วก็ย้อยมา วิวดีครับ คณะ นิเทศศาสตร์ อาคารมงกุฎ สมมติวงศ์ อ่านยากเหลือเกิน เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับวันนี้
เลี้ยวซ้ายไปยังซอยจุฬาลงกรณ์เก้าแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยจุฬาลงกรณ์เก้า
ออก มาตั้งแต่แปดโมงเช้า เสร็จตอน
อ้าว
สิบเอ็ดโมงสิบนาที
ปิด
ทาง นี่ก็วนหาทางออกครับ นี่ประตูเยอะมากครับ รอบด้าน ด้านละสี่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยจุฬาลงกรณ์เก้า
สามสี่จุดนะประตู แต่
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยว
ช่วงวิกฤตโควิด ก็เลยให้ออกทางเดียวนะครับ เราก็งมเข็ม
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังซอยจุฬาลงกรณ์
วนหาไปเรื่อยๆ หาทางออก วันนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับ ก็ ยังมีงานต่อนะครับ งานมันก็วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรนั่นแหละ ก็ จะขนของไปบ้านนะครับ เป็นแบบญาติๆกันอะไรเขาก็จ้างไปนะครับ แล้วก็มีสิ้นเดือนลูกค้าเก่าครับ เพิ่งติดต่อมาเมื่อวานเพิ่งได้งานเองนะครับ อยากใช้บริการอีกที ขนของไปศรีสะเกษนะครับ ที่เราขนไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
เลี้ยวซ้าย
อันนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ